สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 28 ตุลาคม 2565 ครับมี 2 เรื่องมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับเรื่องแรกแน่นอนครับวันนี้วันศุกร์นะซึ่งก็ตรงกับรอบของการแจ้งผลการลงทะเบียนรอบที่ 7 แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ลงทะเบียนหรือว่าเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 นะครับก็มาดูความคืบหน้ากันนะครับเดี๋ยวอัปเดตกันนะครับตั้งแต่วันที่ 5 กันยามาจนถึงวันที่ 27 ตุลาคมเนี่ยมีประชาชนนะครับที่สนใจนะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเนี่ยจำนวนทั้งหมดกี่คนนะอันนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันแล้วก็สรุปกันอัปเดตกันว่านะครับจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับอีกหนึ่งเรื่องผลจากนิด้าโพลครับชี้ผลสำรวจประชาชนที่น่าสนใจเลยในกรณีสำรวจนะครับว่าถ้าไม่มีดอกไม่มีหนี้ปรับหรือว่ายกเลิกไปเนี่ยนะครับผมจะมีความคิดเห็นอย่างไรอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะครับในส่วนของการสำรวจของนิด้าโพลนั่นเองนะครับ เริ่มจากเรื่องแรกนะครับถ้าเราติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับจากกระทรวงการคลังซึ่งก็แจ้งความคืบหน้าที่มีการเปิดรับลงทะเบียนนะครับโครงการนะครับลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ณ วันที่ 27 นะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการสรุปให้ท่านได้เห็นนะครับเวลา 15.0 น.ในการลงทะเบียนเนี่ยนะครับเขาแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับส่วนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์กับนะครับลงทะเบียนผ่านหน่วยรับลงทะเบียนนะครับในส่วนของลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เนี่ยนะครับยอดสุทธิณวันที่ 27 ตุลาคมผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์อยู่ที่ 9,719,819 รายอันนี้ก็จะเป็นจำนวนนะส่วนในเรื่องของประชาชนที่ไปลงทะเบียนผ่านหน่วยรับลงทะเบียนไม่ว่าผ่านสำนักงานคลังจังหวัดสำนักงานเขตกทมที่ว่าการอำเภอสำนักงานเมืองพัทยาธกส.ออมสินหรือว่ากรุงไทยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นนะครับหน่วยรับลงทะเบียนนะครับมากถึงนะครับ 12,380,775 รายนะครับก็โอ้โหเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรวมทั้งลงผ่านเว็บไซต์แล้วก็หน่วยรับลงทะเบียนเนี่ยนะครับจำนวนทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ 22,100,594 รายโอ้โหแม่เจ้านะครับผมเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับที่สรุปให้กับทุกท่านได้เห็นภาพนะครับว่าลงไปแล้วเนี่ยเท่าไหร่นะอันนี้ก็เป็นภาพที่น่าสนใจเนาะ22 กว่าล้านรายไม่น้อยนะครับเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆนะครับทีนี้แหละครับในส่วนของตารางการแจ้งประกาศผลการลงทะเบียนนะครับผลการตรวจสอบความสัมพันธ์นะครับกับกรมการปกครองคือด่านแรกนะฮะรอบที่7เนี่ยนะครับถ้าเราดูจากช่วงการลงทะเบียนก็คือ14 ตุลาคมถึง 20 ตุลาคมนะครับในช่วงนี้ผลก็จะออกวันที่ 28 ตุลาคมนั่นคือวันนี้นะครับลองตรวจสอบดูนะว่าเป็นอย่างไรสิ่งที่ อยากจะให้เห็นก็คือนี่เลยครับ status ด่านที่1นั่นคือนะครับผลการตรวจสอบด่านแรกนะครับก็น่าจะขึ้นแบบนี้เลยนะขีดถูกสีเขียวนะครับนะว่าผลการลงทะเบียนสมบูรณ์นะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นะครับไปลุยกันต่อในด่านที่2นะครับก็ขอให้เกิดขึ้นแบบนี้นะครับสิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญที่แจ้งเพิ่มในวันนี้เนี่ยนะครับก็อย่าลืมแล้วกันสำหรับในส่วนของการที่จะดำเนินการแก้ไขนะก็ขอให้แล้วเสร็จนะตามที่เขาระบุไว้นะครับภายใน 17 พฤศจิกายน 2565 นะครับกรณีที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็อยากจะแบ่งปันนะให้กับท่านรับทราบนะครับแล้วก็เหลือไม่กี่วันนะครับจากทางด้านของข้อมูลนะครับที่มีการขยายระยะเวลาในเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยออกไปถึง 31 ตุลาคมนะวันนี้เนี่ยวันที่ 28 ตุลาคมแล้วนะครับเหลือแค่ 3 วันสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะถ้ามองว่าเราเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับผมก็ลองลงนะครับในการที่จะตรวจสอบผลทั้ง 3 ด่านอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ก็แน่นอนครับว่ามันก็จะมามุ่งเน้นสำหรับกลุ่มคนที่ผ่านด่านที่ 1 แล้วนะฮะด่านที่2เนี่ยนะครับพิจารณาคุณสมบัติอันนี้ก็ตามที่ช่องเราได้นำเสนอไปหลายๆคุณสมบัตินะครับที่จะต้องเข้ามาทำการพิจารณาสำหรับท่านไหนที่สนใจแล้วก็อยากจะตรวจสอบตัวเองล่วงหน้านะครับว่าผลที่จะเกิดขึ้นในต้นปีหน้านั่นคือมกราคมนะครับผมว่าผลจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับ สิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมเสริมกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับกรณีที่สถานะนะครับการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์อันนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบความถูกต้องนะครับของข้อมูลได้นะครับณที่ว่าการอำเภอนะครับหรือสำนักงานเขตโดยหากพบว่าข้อมูลเนี่ยไม่ถูกต้องขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องนะครับหรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์เช่นจำนวนบุตรที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับมีจำนวนบุตรมากกว่าหรือข้อมูลที่ลงทะเบียนไว้นะครับเป็นต้นอย่างนี้นะก็ต้องติดต่อแก้ไขโดยหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนจะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลนะครับณหน่วยรับลงทะเบียนนะครับที่ผู้ลงทะเบียนเนี่ยไปยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้แล้วนะครับแก้ไขข้อมูลนะครับที่หน่วยรับเวียนนะครับใดก็ได้โดยจะต้องแก้ไขนะครับให้แล้วเสร็จภายในวันพฤหัสที่ 17 พฤศจิกายน 2565 นะครับอันนี้สำคัญนะก็จะเป็นวันสุดท้ายสำหรับในเรื่องของการแก้ไขนะครับมิฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าจบนะครับในเรื่องของสิ้นของการแก้ไขละนะเพราะนั้นก็ให้กับทุกท่านเนี่ยลองตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับสำหรับสถานะ การลงทะเบียนที่ไม่สมบูรณ์นะก็คือขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับเรียกว่าผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับก็ต้องไปตรวจสอบนะตามที่แบ่งปันไปไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตนะครับตรวจสอบตรวจเช็คดูแล้วก็แจ้งรายละเอียดข้อมูลที่ถูกต้องไปนะครับนี่ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับในส่วนของสถานะแบบนี้นะครับซึ่งก็ไม่ค่อยดีเลยทีเดียวนะสถานะนี้นะครับ ต่อมาครับเรื่องที่2ผลสำรวจนะครับจากนิด้าโพลนะครับสำหรับหนี้กยศ.ในหัวข้อว่านะครับไม่มีดอกไม่มีเบี้ยปรับหรือว่ายกเลิกหนี้นะครับผมนะมาดูคำถามแต่ละคำถามที่น่าสนใจแล้วกันนะครับคำถามที่1นะครับความคิดเห็นของประชาชนต่อมติของสภาผู้แทนราษฎรในการยกเลิกเก็บดอกเบี้ยนะครับของผู้กู้ยืมเงินจากกยศ.อันนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเราดูข้อมูลนะเห็นด้วยมากเนี่ยนะครับถึง 55.18% นะครับค่อนข้างเห็นด้วย 18.22% นะครับไม่เห็นด้วยเลย 17.61% นะครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับอยู่ที่ 8.99% อันนี้ก็ว่าด้วยข้อที่1เรื่องนะครับการยกเลิกเก็บดอกเบี้ยนะครับหัวข้อที่2นะครับในการยกเลิกการคิดเบี้ยปรับผิดนัดชำระหนี้ของผู้กู้ยืมเงินจากกยศ.มาดูกันครับเห็นด้วยมากนะครับ 42.76% ไม่เห็นด้วยเลย 23.32% ค่อนข้างเห็นด้วย 19.06% ไม่ค่อยเห็นด้วยครับ 14.48% แล้วก็ไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ 0.38% นะครับนี่เป็นข้อ2นะครับเรื่องของในการยกเลิกการคิดเบี้ยปรับผิดนัดชำระหนี้นะครับต่อมานะครับผมให้ล้างหนี้นะครับวงเล็บหรือว่ายกเลิกหนี้นะครับโดยผลสำรวจระบุอย่างนี้นะครับไม่เห็นด้วยนะครับถึง 59.91% เห็นด้วยมาก 16.62% นะครับไม่ค่อยเห็นด้วย 14.48% ค่อนข้างเห็นด้วย 8.08% นะครับไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ 0.91% นะครับนี่ก็เป็น3ข้อนะครับผมนะก็คือเรื่องด้วยว่าการยกเลิกเก็บดอกเบี้ยก็คือไม่มีดอกเบี้ยหรือนะครับจะเป็นการยกเลิกการคิดเบี้ยปรับผิดชำระหนี้นะครับผมถ้า2เรื่องนี้นะครับเห็นด้วยค่อนข้างมากแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือให้ล้างหนี้นะครับหรือว่ายกเลิกหนี้ความคิดเห็นส่วนมากก็คือว่าไม่เห็นด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องลองไปดูรายละเอียดกันนะครับเป็นในส่วนของข้อมูลที่นะครับจากนิด้าโพลเนี่ยนะครับสำรวจความคิดเห็นประชาชนนะครับต่อมาครับผมมีข้ออื่นด้วยนะครับตัวอย่างเช่นประโยชน์ของกยศ.นะครับต่อการให้โอกาสการศึกษากับผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์อันนี้นะครับจากผลสำรวจก็ระบุว่ามีประโยชน์มากนะครับถึง 84.53% เลยนะครับค่อนข้างมีประโยชน์นะครับอยู่ที่ 3.72% นะครับที่เหลือก็นิดนึงนะครับแต่ว่ามีประโยชน์มากๆในส่วนของกยศ.ต่อการให้โอกาสนะครับทางการศึกษากับผู้ที่ขาดแคลนคุณทรัพย์นั่นเองนะครับข้อสุดท้ายครับข้อที่ 5 อันนี้เป็นในเรื่องของความเกี่ยวข้องนะครับกับกยศ.ของประชาชนนะไม่เคยมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องใดๆกับกยศ.เนี่ยนะครับถึง 61.28% นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับที่เขาก็แบ่งสัดส่วนนะครับหรือว่ามีลูกหรือหลานในการปกครองนะครับที่เป็นผู้กู้ยืมเงินกยศ.นะครับนี้อยู่ที่ 21.95% นะครับหรือจะเป็นนะครับ เป็นผู้กู้ยืมเงินกยศ.นะครับที่ยังชำระคืนไม่หมดนะครับอยู่ที่ 9.83% นะครับแล้วก็เป็นผู้กู้ยืมเงินกยศ.ที่ชำระคืนหมดแล้ว 4.88% หรือจะเป็นนะครับผู้กู้ยืมเงินกยศ.นะครับที่กำลังศึกษาอยู่นะครับอยู่ที่ 1.75% นะครับเป็นผู้กู้ยืมเงินจากกยศ.ที่อยู่ระหว่างการเจรจาแก้หนี้นะครับอยู่ที่ 0.23% นะครับแล้วก็เป็นผู้กู้ยืมเงินจากกยศ.ที่อยู่ระหว่างการถูกฟ้องร้องกยศ. 0.08% นี่ก็เป็นในเรื่องของนิด้าโพลนะครับที่สำรวจออกมาให้กับทุกท่านได้เห็นนะครับนะว่าเรื่องของหนี้กยศ.นะครับไม่ว่าจะเป็นไม่มีดอกเบี้ยไม่มีเบี้ยปรับหรือว่ายกเลิกนะครับที่มีการสำรวจนะครับระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 กันยายน 2565 จากประชาชนนะครับที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปทั่วประเทศกระจายทุกระดับการศึกษาอาชีพและก็รายได้จำนวนที่เขาใช้ในข้อมูลนี้อยู่ที่ 1,312 หน่วยตัวอย่างนะครับนะกำหนดค่าความเชื่อมั่นร้อยละ 97.0% นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตแบ่งปันนะครับให้กับทุกท่านได้เห็นนะครับขอบคุณข้อมูลจากนิด้าโพลอีกครั้งหนึ่งสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับหนี้กยศ.นะครับผมภาพประมาณนี้ครับ2เรื่องนะครับมาอัปเดตกันให้กับท่านได้เห็นความคืบหน้าแล้วก็มีเรื่องสำคัญประมาณไหนที่เกี่ยวข้องกับทุกๆท่านนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นำมาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันรับทราบข้อมูลกันประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับผมแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ